เดือดพลั่ก กองทัพสั่งปิดหมดด่านทุกประเภท แนวชายแดนไทยกัมพูชา สิบหก จุด กองทัพภาคที่ หนึ่ง ได้เผยแพร่คำสั่งกองทัพภาคที่ หนึ่ง เรื่องควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ลงนามโดยพลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง สำหรับเนื้อหาระบุว่า เนื่องด้วยปัจจุบันปรากฏข่าวสารทหารกัมพูชา มีการรุกล้ำอธิปไตยในพื้นที่ของประเทศไทย โดยการลาดตระเวน ปรับปรุงที่มั่น และดัดแปลงภูมิประเทศ รวมถึงการนำประชาชนเข้ามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่ กองทัพภาคที่ สอง ซึ่งส่งผลกระทบทำให้ความปลอดภัยของประชาชน ตามแนวชายแดนได้รับความเดือดร้อน และเกิดความตึงเครียด จากสถานการณ์ดังกล่าว อาจส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ที่เดินทางข้ามแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่ หนึ่ง รวมถึงยังปรากฏการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ และ hybrid scam ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนในประเทศ และในภูมิภาคเป็นวงกว้าง กองทัพภาคที่ หนึ่ง ในฐานะที่เป็นหน่วยรับผิดชอบพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดสระแก้ว ได้พิจารณาถึงผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชาวไทย จึงให้มีมาตรการดำเนินการเพิ่มเติม ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดระแก้วดังนี้ หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ และการค้าขายทุกประเภท สาม ตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรม ตามความเหมาะสม และความจำเป็น เช่น ด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วย ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน และด้านการศึกษาของนักเรียน รวมถึงการดำเนินการที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันเดียวกัน กองทัพภาคที่ สอง ออกคำสั่งเฉพาะที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกแปด เรื่องมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดน ในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวร ช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และจุดผ่อนปลนการค้า ช่องสายตะกู ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องด้วยปัจจุบันปรากฏข่าวสารทหารกัมพูชา มีการรุกล้ำอธิปไตยในพื้นที่ของประเทศไทย โดยการลาดตระเวน ปรับปรุงที่มั่น และดัดแปลงภูมิประเทศ รวมถึงการนำประชาชนเข้ามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ บริเวณปราสาทตาเมือน และปราสาทตาควาย อีกทั้งได้ปรากฏการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ และ hybrid scam เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยต่อเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพภาคที่ สอง จึงให้ยกเลิกคำสั่งกองทัพภาคที่ สอง เฉพาะที่ หนึ่งสามหกทับสองห้าหกแปด ลง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สอง ห้าหกแปด เรื่องอนุมัติปิดจุดผ่อนปรนการค้า ช่องสายตะกู ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ และกำหนดมาตรการควบคุมการผ่านแดน บริเวณจุดผ่านแดนถาวร ช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จุดผ่านแดนถาวร ช่องสงำ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ และจุดผ่อนปรนการค้า ช่องสายตะกู ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีมาตรการดังนี้ หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน การค้าขายทุกประเภท นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม ตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรม ตามความเหมาะสม เช่น ด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วย ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน ด้านการศึกษาของนักเรียน และนักศึกษาในพื้นที่ การซื้อขายผักผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ตามความเหมาะสมและจำเป็นเป็นต้น เช่นเดียวกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ออกคำสั่งเฉพาะที่ หนึ่งศูนย์เก้าสองทับสองห้าหกแปด เรื่องมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดน ในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิต อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี จุดผ่านแดนถาวรบ้านพักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดตราด จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จุดผ่อนปรนการค้า บ้านซับตารี ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี จุดผ่อนปรนการค้า บ้านสวนส้ม ตำบลสตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดสอยดาว และจุดผ่อนปรนการค้า บ้านมะม่วง ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ และคำสั่งกองทัพเรือ จึงให้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ควบคุมการสัญจรข้ามแดนของนักท่องเที่ยว และผู้ประกอบการ ตลอดจนแรงงานในพื้นที่ ผ่านจุดผ่านแดนถาวร และจุดผ่อนปรนการค้าทุกแห่ง ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด ดังนี้ หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน การค้าขายทุกประเภท นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม ตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรม ตามความเหมาะสม เช่น ด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วย ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน ด้านการศึกษา นักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่ การซื้อขายผักผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ตามความเหมาะสมและจำเป็นเป็นต้น สำหรับจุดผ่านแดนถาวร หก แห่งคือ หนึ่ง ช่องสงำ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สอง ช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สาม บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สี่ บ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ห้า บ้านผักกาด อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี หก บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จุดผ่อนปลน สิบ แห่งประกอบด้วย หนึ่ง ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สอง บ้านตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว สาม บ้านหนองปลือ อำเภออรัญญประเทศสระแก้ว สี่ บ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ห้า บ้านซับตารี อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี หก บ้านบึงชนังล่าง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เจ็ด บ้านสวนส้ม อำเภอสายดาว จังหวัดจันทบุรี แปด บ้านหมื่นดาน ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เก้า บ้านชม ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ สิบ ช่องสายตะกู ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์